ก็สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านอีกเช่นเคยวันนี้ผมจะมาแจก emb นะครับ สีม่วงแบบสายสตอรี่นะครับ ดูนะครับโคตรลื่นนะครับ ดูนะครับ ลื่นจัดนะครับ ดูโคตรลื่น ดูดูดูลื่นอย่างมันนะ ลองตีดูนะครับเอาแบตจะหมด <coughs> ดู ดูนะครับ โอ้ตีเข้านะครับ นี่นะครับโคตรลื่นนะครับ ลื่นจัดนะครับ นี่แค่เทสเฉยๆนะครับ เอาตาย แค่ลองเฉยๆนะครับ ถ้าเล่นแบบโคตรลื่นนะครับ เดี๋ยวไปชมข้างนอกดีกว่านะครับ ไปดูข้างนอกนะครับ จะลื่นไหมนะครับ ดูนะครับ ดูดิ สวยจ้า ถ้าลงไปลง stream เนี่ยโคตรจ้าเลยนะครับท่านผู้ชม ดูดู นี่ ครับลองปรับดูนะครับเจ็ดสิบนะครับ ประมาณเจ็ดสิบนะครับ เจ็ดสิบนะครับ แค่นี้นะครับก็ลื่นแล้วนะครับ ดู ถ้าเดินโคตรเท่หล่อ ดูดูลองต่อยดิ <coughs> ดูดู ลื่นจัดนะครับ ผมแนะนำเลยนะครับ แนะนำจริงนะครับโอ้ ลิงก์อยู่ใต้เม้นต์นะครับ ไม่มีรหัสนะครับ โอ้เขาลื่นเลยครับ เครดิต โอ้โหก็ลื่นนะครับ แนะนำเลย เอาเลยคลิปนี้ ดูดิ ลื่น ปล่อยก็ลื่น ก็มีคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ เดี๋ยวเจอคลิปใหม่นะครับท่านผู้ชม เออ ขอบคุณครับที่รับชม